สวัสดีครับต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องพื้นบ้านอีสาน YouTube YouTube ของคนอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกันยามมื้อแลงพี่น้อง หลังจากที่มื้อนี้ <laughs> เฮ็ดงานอยู่บ้านแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องบ่แป๊บหนึ่งดอกหาโมงแลงกักพุ่นละ ยามแลงจังได้ออกมากับหมู่ครับ ออกมาพี่ละโอ้มาเบิ่งตอนนี้กัน น้ำก็เริ่ม เริ่มแห้งลงพี่น้องโอ้นรอเบิ่ง ทิดน้อยแล้ววันแหอยู่ <laughs> มันบ่บุ มันบ่มันบุพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิใส่ปลามาย่างกิน นี่ก็ตกปลา เบาต้น เบาเถา เบากอบ <laughs> นางเลี้ยงสลอนยังเป็นลูกระนาดอยู่ริมน้ำ <laughs> ยามมื้อแลงโอ้บรรยากาศดีพี่น้องคนก็บ่หลาย โอ้ นี่ล่ะกุญแจรถเดี๋ยวออกไปละ กุญแจรถไปก่อนพี่น้องฮะเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ่น รอเบิ่งจักหน่อยก่อน มาหอดคำโพดพี่น้องเอ้ย เย็ดได้น้อ อยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยพี่น้องเฮาไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน โควิดซาเราไปเนาะทางพุ่น กันยังว่าเป็น เรื่อยๆเนาะพี่น้องละลอกเป็นละลอก รักษา สุขภาพเจ้าของดีเด้อพี่น้องเอ้ยใส่แมสใส่หยังไปเนี่ย ในชุมชน วัคซีนเนี่ยฉีดโลดพี่น้องฉีดให้มันครบเด้อ เอออย่าสฉีดหลายเกินไปเลยล่ะ <laughs> โอ้ลูกก้นเข็มสามเข็มสี่เข้าไปเลยดิ ผมก็ฟาดไปสองเข็มละพี่น้องเอ้ยไฟเซอร์ ก็บ่ไข่ครับ คนละคนก็ว่าไข่ผู้ละคนก็ว่าบ่ไข่หลายแต่บ่ไข่ล่ะพี่น้อง แสดงว่าสุขภาพยัง แสดงว่าสุขภาพยังร่างกายอยู่ <laughs> บ่ไข้บ่หนาวพี่น้อง ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐคือจังเพิ่นว่าล่ะ บรรยากาศแลงๆสิพี่น้องเอ้ย อยากมานั่งดังไฟปิ้งปลากินข้างริมน้ำ เออรอปลาปิ้งก็บ่ทันได้เห็นอยู่ อู้น รอปลามาปิ้งอยู่ว่าสิดังไฟถ่าก็ย้านดังไฟเก้อ ต้องรอเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นสิได้มาบ่ <laughs> อืมทางพู้นเพิ่นก็ได้เปิดฟืนเปิดไฟแล้ว เพิ่นเปิดฟืนแล้ว นั่นนั่งรอรอคิวหว่านแหเด้พี่น้องมันยังได้นั่น อืมย่างไปหว่านเรื่อยๆได้นั่น น้ำก็บ่เลิกดอกพี่น้องเพียงแอวนี่ อืมน้ำคูนน่ะน้ำเพียงแอว แต่เรือนี่จะได้เปรียบเรือสิแล่นไปแล่นมาเลยนี่ เรือที่น้อย <laughs> มื้อนั้นได้ข่าวว่าได้ร้อยกว่าโลโอ้ยมันคักพี่น้อง หว่านแหเก่งคัก ข้างเทิงก็สิเป็นป่าเด้บัดนี้อืม ของเพิ่นมาจอดรถ ในฮ่มในหยังพี่น้อง ยามเว้นมาก็มานอนเล่นพักผ่อน เออผู้ใดนอนน่ะเนาะ ผู้ใดเรียนมาน่ะ เออคือมาเร็วแท้ เออ เออผู้ใดล่ะ เออโผโบมาแตะปลาอ้อยทางไหนนอนน่ะเนาะ แล่นโผโบมาแตะปลาอ้อยพุ่นนั่นน่ะ ไผป่า
เอาพันได้ครับกำลังมา
แล้วพ่อย่างไป แล้วพ่อย่างไปมาย่างเนี่ย <laughs> สมุนว่าวกุ้งว่าวกุ้ง เอิดเล่าเนี่ย เอิดเล่าเอาปลามาจะให้ย่างแน่นั่น จักโล อยากกินปลาย่างเหรอนี่บอกแล้วเนี่ย <laughs> ที่หน่อยเราได้หลายอยู่หรอวะที่หน่อย คุณเตรียมตัวลงไปวานแหเลยพี่น้อง อืม เฒ่าแก่ปลาอ้อยได้นั่นเสื้อเสียสมๆมัน <laughs> แต่กี้ก็เฮ็ดงานนำผมนี่แหละพี่น้อง นี่ช่วงตัดอ้อยเพิ่นก็ไปเฮ็ดอ้อย คนอีสานบ้านเฮาขยัน ขยันเป็นตาหน่าย ขยันคักขยันแน่ เลิกงานก็มาหาหว่านแห หาอยู่หากิน มวนกุมวนกลุ่มอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยยามแลงชั่วสิค่ำ ชั่วสิได้นอนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแต่ได้กินบ่เนาะปลานี่เนาะ มันค่ำแห้งแล้วดินี่มันเริ่มค่ำแล้วดินี่ โอ้ โอ้ยค่ำแล้วพี่น้อง มาท่านได้ปลาย่างอยู่ เออ โอ้บรรยากาศยามแลงเออเป็นนอนม่วนพี่น้องเอ้ย อืม สมุนดังไฟ <laughs> ดังไฟรอปลาพี่น้อง จังสิคือบ่คือดอกปลา โอ้ เริ่มมืดแล้ว
ปรากฏตัว เพิ่งว่าปรากฏตัวอย่างงามเลย
อืม โอ้มันได้หลายแล้วตัวนั้น
น้ำของเสียงเนี่ยนี่
เออมันได้หลายแล้วเต้วได้ย่างแล้วตัวนี้ <laughs> ปลา <laughs> พร้อมที่สิย่างครับพี่น้องขี่รถมาหากินอยู่ไกลเติบอยู่ หากินหากินย่างปลาสดๆอยู่ น้ำมูลพี่น้องเอ้ยสบายใจครับ ดังไฟแล้วเตรียมตัวที่ ย่างเลยแต่ที่ย่างยังอยู่เผาดอกมัน เผาป่า <laughs> อุ้ยคุณ ในน้ำยังวานกันอยู่พี่น้องขนาดมืดเลยได้นี่ ได้หลายบ่มามามาให้เล่นน้ำอยู่ <laughs> อยู่รอเอาปลาก่อน <laughs> มาขึ้นมาส่งไปแห้งก่อน โอ้ ย่างหมดนี่บ่นี่ ปรากฏบ่ต้องย่างดอกย่างแต่ปลาขาวก็พอ เราก็ไปตลาดถือกันเบ็ดไปพร้อม โอ้สองคนหอบมาแล้ว มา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 ปลดกันเครื่อง มาเลยมาเลย เอาคือบ่เห็น คือบ่เห็นตัวป่า
โอ้ คักเลยคักเลย
มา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 เอามาเลยมาเลย เอาขึ้นมากระทั่งเลยโอ้โห พักกันหอบขึ้นมาเลยพุ่นน่ะ จักโตนั่น
ไอ้เอาบ่ปิ้งวะ
นี่ นี่บ้าน
ใส่สร้างที่นั่นที่เอาสร้างมา สร้าง
ต้นอยู่ ไหวคู่กันเลย
อืม
ของเสียนี่ มันอยู่ใจ
หาไว้ เอ๊ะแม่อยู่ไหน นั่นจนย้าย ห่อลุงคุณเนาะ
บาทเดียวเลย
ใหญ่ลุงนะจู้
ย้ายลุงพุดแล้ว
เนี่ยปลา
ปลาคึง
ปลาสร้อย
ปลาอีไทย ปลาคุณไทย
ไทยน่ะมันเป็นเขาเรียกว่าสร้อยนกเขา
เอาผมเลยจะรุ่นนี่เลยนี่นะถามลุงเลย
ปวดน้ำจริง
ก็ต้องห่วงดอกเห็นตัวนี้มันมันเลยนี่
ขาดไปแล้วถือ
ขาดกระซ้ำมันคือเอา วิเท่าเลือกก็ไปย่างไง
ย่างเบี้ย
แม่นเจ้าเขย่าเบิ้ง สองเลยบ่อันนี้น้ำ
กินเรื่องมึงดมมึง
กับผมปอกใส่ปาก
แม่นละเนี่ยโอ้ยบัว
อยู่นี่บาทเดียวนี่
เดี๋ยวกูปลาหมู
อ
ปอดี
ไม่ต้องห่วงงอเกือบเต็ม
เนี่ยที่นี่ดอกจานนี่
เดี๋ยวเล็กออกติ้งออกเลยแม่น
มาพี่น้อง
บอกงูอยู่มัน
เฮ้ยดอกจันยัง
ติ้ง
บ่แม่นปลาย่วงตัวนี้
นี่น้ำสองขวดครับ
ปลาหมึกปลาหมูยวง
แม่นบ่
อื้อนี่แม่
เออ
บาทเดียวเนาะ
ดอกจานมันสิสั่นกว่านี้
ดอกจานมันสิหางสุ่ม
นา นาทูทูนี่ในห้างสมมัน
หรือดอก
บ่นี่ละปลาหมึกยวงโอ้ปลาหมูยวง
ตัวจานที่ผ่านมาเป็นโบราณดิ
มันสิสั่นกว่านี้ ขาว
ตัวหมูจานตัวมันอยู่ตู้ๆหรอก
เออ
ตัวมันไม่ยาว
แม่นมันสิออกสีฟ้า
โตไม่ยาว
มันขามก่อน
มันจะออกมุ่นๆนิดหน่อย
มุกต้นเดียวมุก
แต่ว่าโตนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
เมื่อผมจนได้อุ้มแหแรงเขาปวดพี่เนาะ
นี่บาทนี้
ผมย่านเขาว่าผมรักยามองเขาไหม
โอ้ยยามแม่ละพุทธตัดสายผมแล้วกู
เฮ้ยถือแกล้ง
ไม่เอาไม่เอา
กับกูได้เอาว่านให้ไก่ว่ากูยามมองกูไปต่อหลังกูมุดมุดปาก
อุ้ม โอ้พี่น้องเลย
แต่เกือบยังหายเนาะโอ้จนละเกือบ
พูดนะมันมันไม่น้อยๆได้พูดนะ มันใส่หาโลอะไรนี่
ต้นเรื่องสร้างน้ำ
นับ
สิบคุณลูกพี่เอาหินใส่น้ำ
ก้อน เออ นับตั้งก้อนหินยัดพร้อม เอาขวดน้ำสองอันนี่ยัดใส่น้ำ
ขี่รถไปกลับนะ ขึ้นรถมือเราจะหัวนอนเล่นเนาะ อาเตียย่างกลับบ้านเลย
เอาเตี้ยกลับบ้านบ่
กลับก้อนปลาบ่ขึ้น ไว้กลับก้อนข่อย ปลาขึ้นบางหันบาง
ได้มาบ่มื้อนี้
โอ้อันบอกว่าถือมูนี่พี่ดิบ
บ่มือมื้อนี้แหม เราได้มาบ่
โอ้บางเทีว่าบ่บ้ากับพุ่นสองตีหนึ่งที่สองโผล่ไม่เนาะ
บ่มื้อนี้ยามเว้นนี่แม่เรามาไปเอ้า
โยนลงกัน งี้
นี่นี่ประมาณอยู่เขาปากวงสีแล้วงอมึงโยนไปเกือบชั่วโมงเราตึบ
เอา
ตึบแล้วก็ตึบเลยบ่
ย่างครับเตรียมย่างแล้วย่างปลาแล้วเรียบร้อยเฮาค่อย
เนี่ยก็เห็นมันตัดบ่
อืม เริ่มย่างแล้วพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งดูบัดนี้
เดี๋ยว
ย่างปลากันสุดๆริมฝั่งน้ำมูลครับ
เดี๋ยวป้าก็ไปเดี๋ยวเอาย่างปลาไปให้
อยู่เขื่อนยางเลยครับพี่น้องครับวันนี้มืดตึ๊บเลย ปูนอยู่ในน้ำก็มีเลยผมวานแห
ควรจะถึงมาทัดคุณเรา อ๋อกินเลยทุนสู้อะไรหางมัน หางเหลืองอ่ะ หางเหลืองกินเลยด้วย
นั่น คุณคุณเกลียว อู้
เนี่ยเห็นบ่ล่ะ บ่ต้องไฟหนาเจ้าของนะเว้ย ได้ล่ะเดี๋ยวนะโอ้ยเห็นอยู่บ่ทัดเอาไหม เอาไหม ฮะ ตอนนั้นมูนั่นแม่ที่ โอ้วันนี้นะ มันเห็นตอนนี้คนอยู่กันซื้อมันเลยมาพักกัน โอ้ยพวกฟ้าผ่าดังก่อน
โอ้ยมันวานมันเศร้าอยู่วานพัดกันวานอยู่หรอวานเศร้าเดียว
อู้ เอียงล่ะ
โอ้ยพวกไอ้ฟ้าผ่าดังมากวด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มันโดด ขึ้นน้ำแล้วตอบ ผมไปตีมือนั้นมันมันออกมาจาก
ตาเริ่มขาวแล้ว
ขางกันแท่หน้าแม่
ตาเริ่มขาวแล้วพี่น้องเอ้ยตาเริ่มขาวแล้วใกล้จะได้กินแล้วเย้ตาขาวเหรอ
จริงกูมาล้อมเขาหามกูจะไปล้อมเขา
ก็คุ้มเลยวะ
ได้มาใหม่ว่าหันพี่น้องเอ้ยนี่ จากว่าหันสี่กิโลกลายเป็นสี่กิโลครึ่งเหรอ
เฮ้ยกระสร้างผมแม่จะไหน
มันอยู่นี่อะกอบอะกอบ
วุ่นวุ่นมันเอาลงไปวุ่น
อะกอบมันถือไปน้ำเด้
ผู้ใดลงไป
แต่ก็มันถือลงไปวุ่น
โทรศัพท์ผมเดี๋ยว
อยู่นั่นล่ะกระเป๋าล่ะ
ไม่ได้ปลาทิมเบิดเลย
ไปมันเห็นเห็นมันเห็นสั่งเห็นมันเห็นสั่งเห็นมันเห็นกระเป๋าเด้อ มันมันหายหมดเลยกุญแจรถมึงดิ
เกือบเกือบหายอะไรเลย
เกือบหายแล้วนั่น <laughs> ไปบัดนี้หายหอดกุญแจรถบัดนี้
ปลากระไดบ่มีโดดน้ำ
อู้อู้น้ำมันหลายครับ
โดดน้ำกลนแหก่อน
เออนั่นละนั่นละต้นเอาไทยทาเกาหันมันนี่แหละ เออ โอ้มันมัน มันล้นขวนตัวนั้น
กวนน้ำพวกเรื่องผมว่าน้ำพวกรูปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหนียวก่อน หลายโพดนี่นี่ออกมาทั้งทางดิเออ เออ ห้อนบน เออนั่นเอาท่ามีละท่าไหมท่า เอา
เอาก้อนนี้มา
เอา พาดเออนั่น เออนั่น โอเค โอ้ หิวแล้ว หิวแล้วพี่น้องหิวแล้วตาขาวแล้วตาขาวแล้วเขาว่ากินได้ด้วยนี่ <laughs> โอ้ยมวนกรุบแล้วพี่น้องเอ้ยยำแรง มันมาห่อนเนาะ
บ้านแหบ่เห็นตีดัง
เออ คักขนาดพี่น้องเอ้ยฝ้าวขาลักฝ้าวคักไหล หิวตะปาขึ้นมาสร้างบ่เอามาน้ำหาสร้างในบ้านนี่ เอาไฟฉายนี่สู้หาเอา ไปหาซอยมันนี่ <laughs> เนี่ยจะได้ของมัน เออ ดิกหน่อยมูนี่ หมดไปเบิดละตัวนี้ลอยกินเบิดกันนะวะ เตรียมวานแห่แล้วพี่น้องเอ้ยเต็มบุญ อยู่กลางน้ำก็มีได้นั่น
ต้องหาต้นไม้ผมว่า
เฮ้
อ้วน
กูได้ไปหอยไว้
โอ้ยบ้าเขา
เด็ด <laughs> เอาคนหอย พวกนึงไปไว้พวกนึงน้ำหา ไหนไปนอน ฮะ ถ้าได้สุกอยู่
เดี๋ยวอย่าไปทางแฟน
โอ้ฮ้อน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  โอ้ฮ้อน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 คือไฟเลย จะได้ฮ้อนคือไฟแท้ สงสัยไฟแล้วนี่ <laughs> อุ้ย ตามมือพี่น้องเอ้ยไปแต่ ไปแต่อุ่นคัก เบิ่งกูได้ อืมย่างมันยังสิ้นเลย อืม มึงว่าสุกกูได้สิสุกให้มึงบาทนี่ อืม โอ้ฮ้อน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  โอ้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินปลาบัดนี้ กุ้งมากุ้ง
ย่างย่างปลาบอนถึงมาก
มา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 กินปลาก่อน แล้วล่ะหมาอยู่นั่นบ่หมากินปลาหมา
เพราะว่าเต็มตัวเนี้ย
โอ้บางทีแบบ โอ้ขาดจับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ต่อ
โอ้
ต่อเต็มตัวเนี่ยละ
มันมาเด้อพี่น้องเอ้ย
คนปกครองเราคนกลุ่มเลยคิดนี่
วันเสาร์ดีเนาะพอดีเนาะยังพอเรียนอะไรงาน
อือหือ
เขาจอด
อู้ตอนโดนสิฮดไอ้พอเทีย
ปลาเคยเนี่ยกับปลาปลาหัวแข็ง ปลาขาวหัวแข็งคือ ไอ้ข้าวซักกับ
มาแม่
แต่ว่าแซ่บๆเนี่ย มาแม่เท่า มันฮ้อนนี่แม่ กินกระเป๋าวะอืมสุดยอดเลย
หวานครับ มามูนก็มีเล็กปิ้งไงพ่อม
กล้วยอยู่มุ่นเลยกินว่าต้องห่อก็ห่อแล้ว ผมว่าแต่นี่ ต่างหาก ต้องสร้างอะไร
อ่ะ มามามา มามามา
เออเต็มดังเลยเหรอ
จงไว้ให้อยู่นี่ มึงคักบาทนี่
ยังเห็ดหยัง
มามา
แม่เต็มกับกู
นี่นี่ อืมพูดอ่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ
เขาตั้งว่าจะเลือดเต็มขยง
พูดน่ะ จัง
นี่มันตายแล้วมาแท้แข็ง
อือหือ
ของแท้ของดี
สดๆเลยพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่ไหมเอาไปแท้แข็ง
เอา
หืม
มามาเอาเถาะใส่นี้ เอาใส่ถุงย่างใส่รอดรอย่าง
มันก็เทียมว่ะ
ใส่รอย่าง ต้นจับใส่ในต้น
ท่านเฮสท้องหาวได้ยังไรเลย
ใส่รอย่างใส่รอย่างใส่รอย่างหมูมันตายนี่แหละ
เอาแห่ห่างลงก่อนเลย ก็รถ เราไปแท้มันเสียเล่น
มึงว่ามันเข่าไฟมันสิดิ้นน่องๆอยู่แต่มันก็มีแต่ตายเบิดแต่ละมันแต่
เออก็มูตายนี่ละ <laughs>
โตขังกันบ่แม่นบ่
เอ
บ่แปลก
เบิ้งเนื้อถังกระพองจะหาเลยพี่น้องเต็มถังเลยน่ะ
อ
เอาหมูได้น้ำอีก
อุ้ย
ไม่น่ามาอีก
ใส่ลงมาเลย
บ้าบ่เกียกสีละไม้ไข่ไว้นี่แม่เขาอุตส่าห์ละ
ใส่ลงมาเลย
เขาอุตส่าห์ล้างอย่างดี
เออ
ต้องแค่อยู่อ่ะ
นี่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 
ของแท้เนาะ
ยังสดเลยว่ะ
ขัดไส้เนาะนี่ ถึงมันจะตายแต่มันกำลังตายนี่
อู้เบิ่งว่ะนี่นี่นี่
นี่แล้วนี่ อู้พอละพอละ โอ้ยเนาะ
เจอจิ้ม
อู้พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเอ้ย
เต็มถังอยู่เลยขังแย่กูมันเอาเฮ็ดอยู่เห็น ที่เต็มอยู่แต่กิมต้องเอาใจกุ้งมาใส่ไว้มันบ่ตาย
ย่างไว้มันเนี่ย
ไม่พูดเลย
ย่างไว้หากุ้งเนี่ย อืม
ใส่ละมันถึงมาก
ยาม ยามมันพากันหิวมันขึ้นมากิน
เขามาเขาหิวดอก
โอ้ยแซ่บครับพี่น้องเอ้ยมันนี่ ทีม ปิดคลิปด้วย ภาพสวยๆนะพี่น้อง ในการกินนี่
เอาใจมันตัวใหญ่เลย
โอ้ยปลาสอย
มันเขาไฟอย่างนี้ออกมันออกมาอยู่กูกำลังสิตายมันวะ
อืม
เอาละหนูกินมาท่าน
อืม
มาท่านมันบ่แสบว่ะ
ปิดคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชม
เสาหนาเสาหนา
จะพอ จะพอเขา
เสาหน้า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 พ่อกัน เสาหน้าเข้ามาแบบเต็มสเต็ปเอาแนวแนวแนวมาอย่างดีๆกูนี่เนี่ย
เรากลับบ้านมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเสาหน้าเอาฟอร์จูเนอร์เข้ามาเลย พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมกด ติดตามนั่นเนี่ย กดไลค์กดแชร์ไป พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ